คุณได้รับคำแนะนำสุดท้ายจากทีมและเข้าไปในยานอวกาศของคุณ เป็นยานอวกาศลำแรกที่สร้างขึ้นบนโลกที่สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้เคียงกับความเร็วแสงได้ งานของคุณคือการไปเยี่ยมชมสถานที่ที่มีความผิดปกติและน่ากลัวที่สุดในอวกาศ และส่งข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสถานที่เหล่านั้นให้กับนักวิทยาศาสตร์ ดังนั้นการเดินทางของคุณจึงเริ่มต้นขึ้น ยานอวกาศของคุณกำลังเร่งความเร็ว และคุณพุ่งผ่านดวงจันทร์ ในระยะไกล คุณเห็นดาวเคราะห์สีแดงดวงเล็กๆดวงหนึ่ง นั่นก็คือดาวอังคาร และมองดูยักษ์อันตระการตาที่ล้อมรอบด้วยวงแหวนชุดหนึ่ง นั่นก็คือดาวเสาร์ คุณหวังว่าจะมีเวลาในการสำรวจก๊าซยักษ์ดวงนี้มากขึ้น แต่คุณต้องรีบแล้ว คุณผ่านดวงดาวที่สวยงาม บางดวงก็ส่องสว่าง ดวงอื่นๆมีสีแดง บางดวงก็ดูมืดสลัว นั่นคือซีเรียส ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในท้องฟ้ายามค่ำคืนบนโลก มันอยู่ห่างจากเราประมาณ แปดจุดหก ปีแสง แต่คุณกำลังเดินทางอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้า คุณจะเห็นดาวโพลาริส หรือที่รู้จักกันในชื่อดาวเหนือ ซึ่งอยู่ไกลออกไปมาก นั่นคือห่างออกไป สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ปีแสง บางครั้งคุณก็มองเห็นจุดเล็กๆที่โคจรรอบดวงดาวเหล่านี้ นั่นคือดาวเคราะห์ แล้วจู่ๆก็ไม่เห็นอะไรเลย ตอนแรกคุณกลัว มีบางอย่างผิดพลาด คุณบังเอิญเข้าไปในหลุมดำหรือเปล่า อุปกรณ์ของคุณทำงานผิดปกติหรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าที่ระยะทาง เจ็ดร้อย ล้านปีแสงจากโลก มีหลุม ความว่างเปล่าที่ไม่มีกาแล็กซี่ ดวงดาว ดาวเคราะห์ หรือดาวเคราะห์น้อย คุณไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย พื้นที่ว่างเปล่าเป็นอาณาบริเวณทรงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามร้อยสามสิบ ล้านปีแสง กาแล็กซี่ทางช้างเผือกบ้านของเราสามารถอยู่ในนั้นได้หลายพันล้านแห่ง และแล้วมันก็มาถึงคุณ สิ่งที่คุณกำลังมองอยู่นั่นคือพื้นที่ว่างโบโอทิสอันลึกลับ มันอยู่ห่างจากโลกประมาณ เจ็ดร้อย ล้านปีแสงในกลุ่มดาวโบโอทิส ซึ่งเป็นคนเลี้ยงสัตว์ที่ขับคันไถรอบขั้วโลกเหนือ ในตอนแรกความว่างเปล่านี้เรียกว่าความว่างเปล่าอันยิ่งใหญ่ แต่ต่อมาก็มีชื่ออย่างในปัจจุบัน ตอนนี้เรารู้แล้วว่ากาแล็กซี่ดูเหมือนเครือข่ายขนาดยักษ์ ส่วนใหญ่เป็นส่วนของโครงสร้างยาวๆที่เรียกว่าเส้นใย ลมเหล่านั้นพัดผ่านจักรวาล และเมื่อพวกมันบรรจบกัน พวกมันก็ก่อตัวเป็นบริเวณที่มีกาแล็กซี่ที่มีความหนาแน่นสูง บริเวณเหล่านี้คือสิ่งที่เราเรียกว่ากระจุกกาแล็กซี่ แต่ระหว่างกระจุกดาวและเกลียวเหล่านี้ มีช่องว่างขนาดยักษ์ที่แทบจะไม่มีกาแล็กซี่ใดๆอยู่เลย จริงๆ แล้วช่องว่างดังกล่าวคิดเป็นเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอกภพที่สามารถสังเกตได้ และส่วนใหญ่มีขนาดใหญ่มาก กว้างตั้งแต่ สามสิบถึงสามร้อย ล้านปีแสง พื้นที่ว่างโบโอทิสเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีมวลมากที่สุด มันยังได้รับฉายาว่า พื้นที่ว่างขนาดยักษ์ นักดาราศาสตร์คิดว่ามันอาจเป็นผลมาจากช่องว่างที่เล็กกว่า สองสาม จุดมารวมกัน แต่อะไรที่อาจทำให้พื้นที่ว่างเปล่าขนาดมหึมาปรากฏขึ้นตั้งแต่แรก สาเหตุอาจอยู่ที่การดำเนินของจักรวาล ในยุคแรกๆ สสารทั้งหมดในจักรวาลถูกควบรวมไว้ด้วยกันอย่างค่อนข้างแน่นหนา นักดาราศาสตร์ยังคิดด้วยว่ามันเป็นอะไรที่มีรูปแบบเหมือนน้ำซุป แต่ในไม่ช้า ความผันผวนของควอนตัมแบบสุ่มก็เริ่มกระจายสสารเหล่านี้ บางพื้นที่เริ่มหนาแน่นมากขึ้น เป็นผลให้แรงโน้มถ่วงของพวกมันแข็งแกร่งขึ้น และพวกมันก็เริ่มขโมยสสารจากบริเวณที่มีความหนาแน่นน้อยกว่า สิ่งนี้ทำให้พื้นที่ดังกล่าวยิ่งหนาแน่นขึ้นอีกและดึงดูดสสารต่างๆไปมากขึ้นเรื่อยๆ ในเวลาเดียวกัน กลุ่มสสารเล็กๆก็เริ่มเคลื่อนตัวออกไปจากใจกลางมากขึ้น แล้วก่อตัวเป็นกาแล็กซี่ หลังจากจ้องมองไปที่ความว่างเปล่ามาระยะหนึ่งแล้ว คุณตัดสินใจที่จะสำรวจวัตถุอวกาศอื่นๆ และสตาร์ทเครื่องยนต์ยานอวกาศของคุณอีกครั้ง ตรงโน้นมีการก่อตัวของอวกาศรูปแบบหนึ่งที่คุณรอจะได้เห็นอยู่ นั่นคือเนบิวลา พวกนั้นคือเมฆก๊าซและฝุ่นขนาดมหึมา เมื่อเวลาผ่านไป แรงโน้มถ่วงเริ่มดึงกลุ่มฝุ่นและก๊าซเหล่านี้มารวมกัน พวกมันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วแรงโน้มถ่วงของมันก็มีพลังมากขึ้น ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมล่ะ วันหนึ่ง มวลที่มีขนาดใหญ่มากนี้จะยุบตัวลงภายใต้แรงโน้มถ่วงของมันเอง และก่อตัวเป็นดาวดวงใหม่ ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจไปเยี่ยมชมเนบิวลาที่สวยที่สุดบางแห่ง และคุณเริ่มต้นด้วยเนบิวลาผีเสื้อ ปีกผีเสื้อนี้มีอายุมากกว่า สาม ปีแสง และโครงสร้างภายในเนบิวลาก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นมา ดาวฤกษ์ที่อยู่ตรงกลางซึ่งเป็นดาวแคระขาวได้รับความร้อนอย่างน่าเหลือเชื่อ ถึง สองแสนห้าหมื่น องศาเซลเซียส ซึ่งหมายความว่ามันก่อตัวจากดาวฤกษ์ขนาดมหึมา ซึ่งน่าจะมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง ห้า เท่า ดาวแคระขาวถูกล้อมรอบด้วยจานฝุ่นและก๊าซหนาๆที่เส้นศูนย์สูตร นั่นคือสิ่งที่อาจทำให้โครงสร้างทั้งหมดดูเหมือนนาฬิกาทรายหรือผีเสื้อ สถานที่ต่อไปที่คุณตัดสินใจไปคือเนบิวลาเอสกิโม ซึ่งอยู่ห่างจากโลก ห้าพัน ปีแสงในกลุ่มดาวราศีเมถุน มันถูกค้นพบเมื่อ สองร้อย กว่าปีที่แล้ว และได้รับชื่อนี้อย่างมีสาเหตุ รูปแบบเปลือกสองชั้นของมันดูเหมือนใบหน้าของคนที่ซ่อนอยู่ในฮู้ดบุนวมของเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาว แต่ในความเป็นจริงแล้ว เสื้อคลุมนี้เป็นแผ่นวัตถุที่มีวงแหวนรูปดาวหาง และหางของวัตถุเหล่านี้ก็เรียงเป็นแนวออกไปจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลางเนบิวลาเอสกิโม เส้นสีส้มประหลาดที่ส่วนนอกของเมฆทอดยาวออกไปทุกทิศทางหลายปีแสง ส่วนใบหน้าของเอสกิโม แม้ว่ามันจะมีลักษณะคล้ายลูกบอลเกลียว แต่ในความเป็นจริง มันคือฟองของวัตถุที่ถูกพัดไปในอวกาศ โดยลมของวัตถุความเร็วสูงที่เกิดจากดาวฤกษ์ที่อยู่ใจกลาง จุดหมายต่อไปของคุณคือเนบิวลาวงแหวน เมื่อแรกพบมันคือเมฆฝุ่นและก๊าซขนาดยักษ์ล้อมรอบดาวฤกษ์เก่าแก่ที่เกือบจะดับแล้ว ซึ่งดูเหมือนวงแหวน แต่นักดาราศาสตร์บอกว่าเนบิวลาไม่ใช่เบเกิล แต่เป็นโดนัทไส้เยลลี่ วัตถุสีสันสดใสในห้วงอวกาศซึ่งอยู่ห่างจากโลกมากกว่า สองพัน ปีแสง แท้จริงแล้วคือวงแหวนที่พันรอบโครงสร้างทรงกลมสีน้ำเงิน ปลายแต่ละด้านของโครงสร้างนี้ยื่นออกมาจากวงแหวนทั้งสองด้าน ตอนนี้คุณสามารถมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เรียกว่าเสาแห่งการก่อกำเนิดได้แล้ว คุณพบว่ามันอยู่ห่างจากโลกมากกว่า เจ็ดพัน ปีแสงในเนบิวลานกอินทรี นั่นคือกระจุกดาวอายุน้อยที่อายุเพียง ห้าจุดห้า ล้านปี เป็นเด็กทารกในอวกาศเลย ครั้งหนึ่ง กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลสามารถถ่ายภาพเงามืดหลายเงาใกล้กับใจกลางเนบิวลาได้ และตอนนี้คุณก็สามารถเห็นพวกมันด้วยตาของคุณเอง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเสาแห่งการก่อกำเนิด ซึ่งเป็นบริเวณกำเนิดดาวฤกษ์ที่ยังคุกรุ่นอยู่ และเมื่อคุณได้ไปเยือนบริเวณจุดกำเนิดดวงดาวแล้ว ทำไมไม่ลองแวะชมกาแล็กซี่ฟอสซิลที่มีชีวิตดูล่ะ ตัวอย่างเช่น ดี จี แซด วัน มันใหญ่เท่ากับทางช้างเผือก แต่เกือบมองไม่เห็นเพราะดาวฤกษ์ของมันกระจายตัวเบาบางอย่างไม่น่าเชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้กาแล็กซี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากคือ มันตั้งอยู่ตามลำพัง ไม่เหมือนกาแล็กซี่อื่นๆในประเภทนี้ที่มักจะพบในกระจุกดาว อาจหมายความว่า ดี จี แซด วัน ถูกสร้างขึ้นในยุคที่แตกต่างออกไป อาจเพียง หนึ่งพัน ล้านปีหลังจากเกิดบิ๊กแบง หากเป็นจริง กาแล็กซี่นี้ก็คือฟอสซิลที่มีชีวิตของจริงเลย จุดหมายต่อไปของทัวร์ชมอวกาศของคุณคือพัลซาร์ แม่ไม้ดำ เช่นเดียวกับชื่อแมงมุม ดาวนิวตรอนที่หมุนรอบตัวเองนี้กำลังเคี้ยวคู่หูของมันซึ่งเป็นดาวแคระน้ำตาลน้ำหนักเบา ยิ่งพัลซาร์ดูดกลืนวัตถุดิบเข้าไปมากเท่าไหร่ มันก็จะหมุนช้าลงเท่านั้น โดยพลังงานที่ดาวนิวตรอนเสียไปในกระบวนการนี้ทำให้ดาวข้างเคียงหดตัวลง โอ้ ดูนี่สิ นั่นคือสถานรับเลี้ยงกลุ่มดาวทั้งหลายในกลุ่มดาวเซนทอร์ ทว่าแม้สถานที่แห่งนี้อาจถูกเรียกว่าสถานรับเลี้ยงเด็ก แต่ก็เป็นสถานที่ที่เงียบสงบหรือปลอดภัย แถบนี้ประกอบด้วยดาวไฮโดรเจนและดาวฤกษ์เกิดใหม่ โดยตั้งอยู่ในเนบิวลาในกลุ่มดาวคนครึ่งม้า ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ หกพันห้าร้อย ปีแสง พลังงานอันเข้มข้นที่ดาวฤกษ์ทารกเหล่านี้ปล่อยออกมาทำให้เมฆไฮโดรเจนเรืองแสงสีแดงเหมือนลางร้าย พลังงานนี้ทรงพลังมากจนกัดกินเมฆฝุ่นสีดำ และทำให้พวกมันหายไปเหมือนก้อนเนยบนกระทะร้อนๆได้ คุณกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางต่อเมื่อคุณเห็นบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง นั่นคือเมฆน้ำที่ลอยอยู่ในอวกาศ พูดให้ตรงกว่านั้น มันคือกลุ่มเมฆไอน้ำที่ล้อมรอบหลุมดำมวลมหาศาลซึ่งอยู่ห่างจากโลก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีแสง เมฆประกอบด้วยปริมาณน้ำที่มากกว่าน้ำบนโลกของเราทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านล้านเท่า นักดาราศาสตร์เชื่อว่าเมฆน้ำนี้ปรากฏช้ากว่าเอกภพเพียง หนึ่งพันหกร้อย ล้านปี